ครับ ในภาษาล้านนานั้นนะครับ หลังจากตี้ต้านได้เฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้นะครับ ก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นฮู้เรื่องแล้วนะครับ ขั้นแรกแล้วต้านจะต้องไปหัดอ่านหื้อก่อนนะครับ ก่อนตี้จะไปเขียนนะ เพราะว่าก๋านอ่านนะมันจะง่ายกว่านะครับ ก๋านเขียนนั้นนะ เฮามาจะโละมาเขียนแล้วนะ มันนึกบ่ออกนะครับ มันจะสะกดยากนะครับ บ่ออกนะครับ เฮาไปผ่ออ่านไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ หลังจากเฮาจ๋ำได้แล้วก็ โอ้ มันก็เขียนได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยไปเขียนนะครับ วันนี้เฮาจะมาเฝิกอ่านภาษาล้านนานะครับ ตี้เปิ้นเขียนไว้เป๋นในฮูปแบบของกลอนแปดตลาดนะครับ ของสุนทรภู่ในภาคกลางปู๊นนะครับ เฮามาเขียนเป๋นกำเมืองนะครับ เฮาลองมาดูเลยนะครับ หัดอ่านให้ก่อนนะครับ ตั๋ววะนะครับ ไม้ซัดนะครับ หางนะอยู่ตางลุ่ม อ่านว่าวันนะครับ หันก่อ วัน 12 หันก่อ วัน 12 หันก่อ เมษานะครับ เมษา มากั๋นเน้อนะครับ เน้อนะครับ เสียงตรีนะครับ เน้อนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วยะนะครับ ตั๋ว อย นะครับ อ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ อย่านะครับ อย่าไปหื้อนะครับ อันสระอือไม้กือไทยนั่นนะ มันเปิ้นมีไม้กืออย่างอี้ก็ใส่ไม้ขอจ๊างเปิ้นก็หื้อแล้วนะครับ บ่ต้องมีอะกัญญอนนะครับ หรือว่า ออ่างเหมือนไทยนะครับ แม่ อย่าไปหื้อ ตั๋วนี้มันตั๋วละนะครับ ถ้าเป๋นภาษาบาลีนะครับ ภาษาอื่นๆ นี่บ่ใจ้ภาษาล้านนานะครับ ออกเสียงรอนะครับ อันนี้มันเป๋นภาษาไทยนะครับ รอนะครับ รอเก้อนะครับ รอเก้อนะฮะ ถ้าเป๋นไทยมันก็รอเก้อนะครับ เสียงโทปกติ อันนี้มันเป๋นกำเมืองนะครับ รอเก้อ เก้อ เสียงโทพิเศษนะครับ โทเมืองนะครับ รอเก้อ อันนี้ตั๋วปะนะครับ อ่านว่าเปื้อนนะครับ เปื้อน เสียงโทปกตินะครับ เปื้อนเกอเหยนะครับ หันก่อ เกอเนี่ย มันอย่างใด ภาษาล้านนาเปิ้นก็บ่ออกตั๋วละลอลิงนะครับ บ่ต้องมาก้ำก็ได้นะครับ จะเขียนเต้าอี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่ตั๋วละลอลิงมาก้ำก็บ่มีปัญหาอะหยังนะครับ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ต้านชอบนะครับ เพราะว่าถ้าเขียนอย่างอี้มันบ่ล้นบรรทัดนะครับ เปื้อนเกอเหยนะครับ <coughs> อันนี้เหรอครับ อันนี้ก็ตั๋วละ เป๋นกำไทยอยู่แล้ว เป๋นกำไทยอยู่แล้ว เอาออกเสียง ร นะครับ เรื่องนะครับ เรื่อง อันนี้เป๋นกำฝรั่งนะครับ มาเทียบมานะ โควิดนะครับ โควิดนะครับ เป๋นโควิดนะครับ ใจ๊คะหางยาวเขียนนะครับ ถ้ามาใจ๊ตั๋วกะเขียนมันก็เป๋นโกวิดนะครับ โกวิดนะครับ อันนี้ตั๋วคะหางยาวอ่านออกเสียงคอนะครับ โควิดนะครับ บ่าถ้ากั๋ว กั๋วเนี่ยเฮาบ่ต้องใส่ละลอลิงก็ได้นะครับ หรือจะใส่ก็ได้นะครับ ไปเจอกั๋นตังสองกำนะ ในโบราณนะครับ เขียนอย่างอี้ก็มีนะครับ เอาละลอลิงก้ำก็มีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ไม้กั๋วมันจะต้องมีไม้ก๋งอยู่ตางบน แล้วก็ตั๋ววะประกบอยู่ตางลุ่ม หันก่อ เป๋นไม้กั๋วนะครับ ในไม้กั๋วล้านนามันก็อย่างอี้นะครับ บ่าถ้ากั๋วนะครับ ไปทั่วนะครับ อันนี้มันออกเสียงทอตี้แท้จริงของภาษาล้านนาคือตั๋วทะตั๋วนี้นะครับ บ่ใจ้เอาตั๋วตะมาเขียนนะครับ ถ้าเอาตั๋วตะมาเขียนก็ไปตั๋วเลยนะครับ <laughs> ก็สุดแล้วแต่ใผจะชอบนะครับ แต่ผมว่าผมเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ ทั่วนะครับ ไปทั่วเลยนะครับ ถึงแม้จะออกไปเสียงไทยๆ หน่อยก็ยอมนะครับ เพราะว่ามันเป๋น อันนี้มันเป๋นกลอนแปดนะครับ มันก็ผสมผสานกั๋นไปนะครับ ไทยกับล้านนานะครับ ทำนะครับ แน่ๆ แม่ ทำนะครับ ทำ อันนี้ทำก็มันก็เป๋นภาษาไทยเหมือนกั๋นนะครับ ยืมมันมานะ ยืมมันมา มันก็ บ่าเดี่ยวมันผสมปนเปกั๋นหมดแล้วครับ บ่ฮู้ว่าภาษาไทยภาษาเมืองนะครับ ถ้าเอาตั๋วตะเขียนมันก็ตำนะครับ อันนี้เอาตั๋วทะเขียนมันทำนะครับ ทำเหมือนเกยนะครับ ทำเหมือนเกยนะครับ เก่าก่อน อันนี้ตั๋วยะ หันก่อ ตั๋วยะนี่ออกเสียงยอยักษ์ล้านนานะครับ ย้อนแยงนะครับ ย้อนแยงนะฮะ อันนี้ตั๋วกะนะ หันก่อ ออกเสียงกะมันตั๋วกอนะครับ กอยนะครับ เสียงสามัญ หันก่อ ย้อนแยงกอยนะครับ ย้อนแยงกอยนะครับ ใส่ผ้าแมสนะ แมสนี่มันเป๋นภาษาฝรั่งเนาะครับ แมสนะครับ มันใส่ มันก็ใส่ไม้ซัด หรือเป๋นแตนไม้ไต่คู้นะครับ มันก็ทำหื้อเสียงมันแมสนะ มันภาษาฝรั่งเปิ้นก็บ่ต้องมีไอ้ไม้ซัดนี่ก็ได้นะครับ เปิ้นผันเสียงได้ต๋าม แล้วแต่ชอบนะครับ <laughs> ภาษาฝรั่งนั่นนะ เปิ้นจะออกเสียงอะหยังก็ได้นะครับ อันภาษาล้านนาเฮาก็เอาไม้ซัดกำกับไปหน่อยก็แมสนะครับ แมสนะครับ เสียงออกเสียงตีนะครับ หันก่อ แมสกะนะครับ แมสกะนะ ตั๋วกะเนี่ยมันออกเสียงนะครับ เปิ้นละห้ามไว้นะครับ แมส หันก่อ เปิ้นมีอย่างอี้มานะครับ แมสกะนะครับ แมส ปิดดังนะครับ ระวังนะครับ หันก่อ ใผจะเขียนละวัง อันนี้มันใส่ไม้เยาะนะครับ มันก็ออกเสียงละนะครับ ถ้าบ่ใส่ไม้เยาะอย่างอี้แล้วครับ บ่ใส่ไม้เยาะนี่มันอ่านละนะครับ ละวังนะครับ <laughs> ก็สุดแล้วแต่ใผจะเขียนนะครับ ถ้าเอาตั๋วละเขียนนะครับ เอาตั๋วละเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ ถ้าเอาตั๋วละเขียน บางครั้งมันก็จะเขียนอย่างอี้นะ เอาตั๋วละเนี่ยก็คือออกไปตางไทยเนาะก็ละวังนะครับ ละวังนะครับ มันก็แล้วสำเนียงล้านนา มันมีหลายสำเนียงนะครับ อันนี้สำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ เปิ้นออกเสียงว่าระวังนะ หื้อระวังไว้นะครับ ปิดดังระวังไว้นะ <laughs> ไตยวนเจียงใหม่เปิ้นออกเสียงว่าระวังนะครับ ระวังไว้นะครับ ผมมันเป๋นไอ้คนแม่เต่าไหแม่โจ้ปู้นนะครับ เกิดแม่เต่าไหแม่โจ้ปู้นนะครับ มันเป๋นไตยวนมาโดยก๋ำเนิดนะครับ ผมก็ว่ากั๋นไปนะครับ ใผว่าใบ้ บื้อบ้านะครับ ใผว่าใบ้ บื้อบ้า บ่ยอมถอยนะครับ ยอมนะครับ ตั๋วยะนะครับ ออกเสียงยอนะครับ ยอยักษ์ล้านนานะครับ บ่ยอมถอยนะครับ กั๋นไว้ก่อน ดีกว่าแก้ แถ่ต๋ามฮอย <laughs> อันนี้มาเจอกำเมืองนะครับ ถ้าเป๋นไทยก็รอยนะครับ ต๋ามรอยนะครับ อันกำเมืองมันใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ฮอยกับรอยเนี่ย เฮาก็เอานี่เป๋นกำเมืองนะครับ แถ่ต๋ามฮอยนะครับ ฮอยนะครับ ต๋ามฮอยนะครับ ฮีตฮอยนั่นนะครับ อันนี้ตั๋วยะนะครับ อยู่ยาอย่างอยากนะครับ หันก่อ จะไปเขียนอย่างอื่นก็ได้นะครับ ยาหรือยืน อย่างหมู่นั้นนะ มันออกเสียงยอยักษ์ไทย มันออก อันเนี้ยตั๋ว อย เนี่ย ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ยา อันนี้ตั๋วปะละโฮงนะครับ ปะป้อมนะครับ ละโฮงนะครับ บ่ใจ้ปะ ประมาทนะครับ บ่ใจ้ประมาทหรือประมาทนะครับ อันนี้มันตั๋วปะละโฮงเนี่ย ปะ ถ้าใส่ละโฮงแล้ว เปิ้นต๋ามกฎของภาษาล้านนาแล้ว เปิ้นหื้ออ่านเป๋นตั๋วถัดไปครับ ปะผะนะครับ ปะผะ ปะผะมะนะครับ ปะผะนะ ต้องอ่านเป๋นผะนะครับ หันก่อ อย่าผะมาทนะครับ อย่าผะมาทนะครับ เน่อ มอยนะครับ กอย คอยนะครับ หันก่อ อันบนนี่มันกอย หันก่อ ตั๋วกะ ตั๋วกะ ใจ๊ตั๋วกะ มันอ่านว่ากอยนะครับ ตั๋วลุ่มนี่มันตั๋วคะนะครับ หางยาวอ่านว่าคอยนะครับ คอยป้องเอานะครับ คอยป้องเอา กอยกับคอยนี่มันความหมายมันก็ใก้เคียงกั๋นนะครับ แต่มันก็จะแตกต่างกั๋นนิดๆ นะครับ แตกต่างกั๋นนิดๆ คอยนี่มันออกเสียงกำไทยหน่อยนะครับ คอยเนี่ยมันเป๋นกำไทยนะ เอายืมเปิ้นเอามาเขียนก็แล้วกั๋นนะครับ เอาเฮามาอ่านกั๋นรวดๆ เลยนะครับ วัน 12 เมษา มากั๋นเน่อ อย่าไปหื้อรอเก้อ เปิ้นเก้อเหย เรื่องโควิด บ่าถ้ากั๋ว ไปทั่วเลย ทำเหมือนเกยเก่าก่อน ย้อนแยงกอย ใส่ผ้าแมสปิดดัง ระวังไว้ ใผว่าใบ้บื้อบ้า บ่ยอมถอย กั๋นไว้ก่อนดีกว่าแก้ แถ่ต๋ามฮอย อย่าประมาทเน่อมอย คอยป้องเอานะครับ มาว่าขอหื้อต้านไปหัดฝึกหัดอ่านเนี่ยก่อนนะครับ ก่อนตี้จะไปเขียนนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ